เรื่องความเที่ยงตรง มีชายคนหนึ่ง เป็นคนประพฤติดีประพฤติชอบ มีความเที่ยงตรง ชาวบ้านเขาก็โหวตคะแนนให้เป็นผู้ใหญ่บ้าน พอได้เป็นผู้ใหญ่บ้านแล้ว ก็รักษาความเที่ยงตรง ชาวบ้านอยู่ร่มเย็นเป็นสุข มีคนรักใคร่มาก โดยเฉพาะในหมู่บ้านนั้น มีทั้งชาวไทยชาวจีน เขาก็ปกครองด้วยความเที่ยงตรง ชาวจีนก็รัก ชาวไทยก็รัก ต่อมามีอันธพาลคนหนึ่ง เป็นนักเลงลักเล็กขโมยน้อย โดยเฉพาะเป็นนักเลงชอบลักปลา เจ้านี่อยากจะให้ผู้ใหญ่บ้านช่วย ผู้ใหญ่บ้านคงไม่ช่วยแน่ ทำอย่างไร จึงจะให้ผู้ใหญ่บ้านช่วยเหลือ เพื่อจะได้มีอาชีพลักปลาต่อไป คิดไปคิดมาก็คิดจะไปติดสินบนผู้ใหญ่บ้าน แต่นึกอีกที ถ้าติดสินบนซึ่งหน้าผู้ใหญ่บ้านคงไม่รับ หาวิธีติดสินบนลับหลังดีกว่า วิธีติดสินบนลับหลังเขาก็คิดเอาเอง ไปลักปลามาได้สองตัว ได้เอาไปโยนทิ้งไว้ให้หนึ่งตัว นานๆก็ไปได้มาสี่ตัว ก็โยนทิ้งไว้ให้สองตัว คราวแรกที่ไปลักมาได้สองตัว แอบไปโยนไว้ให้นอกชานบ้านตอนเช้ามืด ผู้ใหญ่บ้านตื่นขึ้นมาก็ว่า เอ๊ะ ใครเอาปลามาให้ ถามลูกถามเมียก็ไม่มีใครรู้ ถามคนใกล้เคียงก็ไม่มีใครรู้ จะว่านกมันคาบมาก็ตัวใหญ่เหลือเกิน เมื่อสอบสวนไม่ได้ก็แกงกินซะเลย ต่อมาไม่ช้า นายนี่ไปขโมยมาได้สี่ตัว ติดสินบนไว้สองตัว ผู้ใหญ่บ้านถามลูกเมีย ถามคนใกล้ชิด ไม่มีใครรู้เรื่อง ตอนนี้ผู้ใหญ่บ้านชักจะเข้าใจผิดคิดว่า เอ เราก็เป็นคนซื่อสัตย์สุจริต ชะรอย เทวดาจะประทานปลามาให้เป็นแน่ ก็เลยนึกว่าเป็นปลาจากเทวดา ก็เลยแกงกินเป็นอาหารไปตามเรื่อง ต่อมานายนี้ขโมยมาได้หกตัว โยนทิ้งไว้ให้สามตัว ตอนหลังนี่ผู้ใหญ่บ้านไม่สอบสวนแล้ว นึกว่าเป็นปลาเทวดาเรื่อย ต่อมาขโมยได้แปดตัวเขาเอาไปโยนทิ้งไว้ให้สี่ตัว หลังจากนั้นไม่ช้า เจ้านี่ไปขโมยปลาชาวจีน หรือพูดตามภาษาไทยเดิมว่าไปขโมยปลาเจ๊ก พวกเจ๊กช่วยกันจับได้ก็ส่งตัวมายังบ้านผู้ใหญ่บ้าน ในสมัยก่อนนั้น ผู้ใหญ่บ้านเป็นทั้งนายอำเภอ เป็นทั้งผู้พิพากษาตุลาการเสร็จ มีคัมภีร์ประจำหมู่บ้านอยู่หมู่บ้านละคัมภีร์ เมื่อชาวจีนจับชาวไทยขโมยปลานี้ได้ ก็มาส่งผู้ใหญ่บ้าน ตอนนี้เจ้าขโมยชักอึดอัดใจเต็มที จะทำยังไงจึงจะให้ผู้ใหญ่บ้านช่วยได้ ติดสินบนมาตั้งหลายคราวแล้ว แกก็ไม่รู้ว่าเราติดสินบน เพราะฉะนั้นวันนี้จะต้องบอกให้ผู้ใหญ่บ้านรู้ เจ้าขโมยนี่ก็ค่อยๆกระเถิบกระเถิบเข้าไปใกล้ๆผู้ใหญ่บ้าน ส่วนพวกคนจีนนั่งอยู่ห่างๆ พูดไม่ค่อยได้ยิน ไอ้เจ้านี่ก็เลยพูดขึ้นว่า ได้มาสองแบ่งให้หนึ่ง ได้มาสี่แบ่งให้สอง ได้มาหกแบ่งให้สาม ได้มาแปดแบ่งให้สี่ ไม่ช่วยกันมั่งกันแล้วไป ผู้ใหญ่บ้านได้ยินเข้าก็ว่า ตาย กูนึกว่าปลาเทวดา เป็นไอเทวดาหานี่เอง ทำยังไงอะ กินของมันเข้าไปแล้ว ก็ต้องช่วยมันนะสิ ความเที่ยงธรรมมันเลยเบี้ยวตรงนี้ กินของเขาเข้าไปแล้ว แม้ว่าของนั้นมันจะชั่วก็ตาม ก็ต้องหาวิธีช่วย วิธีจะช่วยก็ไม่รู้จะเอาอะไรมาช่วยได้ดี เอาคัมภีร์นี่แหละช่วย คือบิดเบือนคัมภีร์มันเสียเลย ชาวจีนอ่านหนังสือไม่ออก ชาวไทยที่เป็นชาวบ้านก็อ่านหนังสือไม่ออก อ่านออกแต่ผู้ใหญ่บ้านคนเดียว ผู้ใหญ่บ้านก็หาทางออกว่า นี่โจทก์จำเลย คอยฟังนะ อัวนี่เป็นคนตรงไปตรงมา คัมภีร์ตัวบทกฎหมายว่ายังไง อัวก็ว่าอย่างนั้น ชาวจีนนั่งฟังนิ่ง ส่วนเจ้าขโมยก็นึกกระหยิ่มว่าผู้ใหญ่บ้านต้องช่วย ช่วยเสียจริงๆด้วย คือทำเป็นเปิดคัมภีร์ตัวบทกฎหมาย แล้วก็อ่านว่า ชะโหนกชะนาง ดักไว้ใกล้ทาง ใครพบเข้าก็กู้ได้กู้เอา ท่านว่าไม่มีความผิดให้ปล่อยตัวมันไป แล้วหันไปถามพวกจีนว่า นี่พวกลื้อดักไว้ใกล้ทางจริงหรือเปล่า พวกจีนตอบว่าจริง ก็เลยบอกว่าต้องปล่อยเขานะ ปล่อยไปซะนะ ต่อมาเจ้าขโมยไทยคนนี้มันโกรธชาวจีนว่าจับมัน ก็เลยไปปาบ้านจีน ชาวจีนเก่ง ปาบ้านก็จับได้ เอามาส่งผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านเคยเบี้ยวเสียแล้ว ก็เบี้ยวเรื่อย ตัดสินอย่างว่า เอาคัมภีร์มาเปิด แล้วอ่านว่า ไทยปาบ้านจีน ทรัพย์สินสูญเสีย ไม่ถูกลูกถูกเมีย ให้ปล่อยตัวมันไป ปล่อยเสียอีกแล้ว ชาวจีนเจ็บใจก็เอามั่ง มันลักปลาเรามันก็ไม่ติดคุก มันปาบ้านเรามันก็ไม่ติดคุก ไปปาบ้านมันมั่ง พวกจีนก็พากันไปรุมปาบ้าน มันก็เก่งเหมือนกันทั้งลูกทั้งเมีย มันช่วยกันจับพวกจีนเหล่านั้นส่งผู้ใหญ่บ้าน ตอนนี้ผู้ใหญ่บ้านเบี้ยวเสียแล้ว เข้ากับขโมยไทยนี่แล้ว เอาคัมภีร์มาเปิดแล้วอ่านว่า จีนปาบ้านไทย ผีเรือนตกใจ ให้ปรับสินไหมคนละยี่สิบตำลึง ชาวจีนแพ้ความแถมเสียเงินอีก ต่อมาชาวบ้านทั้งชาวไทยชาวจีนก็ไม่นับถือแล้ว เพราะผู้ใหญ่บ้านเบี้ยวแล้วไม่ตรง ไม่มีความเที่ยงตรง ก็เลยรวมหัวกันเป็นโจทก์ทั้งชาวจีนชาวไทย หาว่าผู้ใหญ่บ้านเบี้ยว ผู้ใหญ่บ้านเลยถูกถอด นี่การที่ได้เป็นผู้ใหญ่บ้านมานี่ ก็เพราะความเที่ยงตรง และการที่ถูกถอดจากการเป็นผู้ใหญ่บ้าน ก็เพราะขาดความเที่ยงตรง